เบื่อคนโดเนทสิบบาท
อุ้ย
สิบบาทแล้วมันทำไมแต่พี่ไอซ์ห้าสิบหกใช้ปะ
ใช่ครับผมสิบบาทแล้วมันทำไมวะฮะเออ
เบื่อคนโดสิบเอ็ดบาท
เถียงอะไรครับผมกระทืบกันเลยครับผมชอบครับผม
เบื่อคนโดสิบสองบาท คลีนโดเนทมาสิบสี่บาท เบื่อโดสิบสาม เบื่อโดสิบสี่บาท สี่สิบห้าบาท
อุ้ยขอบคุณครับ
เบื่อพวกโดไม่ถึงยี่สิบว่ะ
อุ้ย เอาอ่ะครับผม
สิบบาทก็มีหัวใจ
โอเคครับ
เบื่อคนต่ำเบื่อคนต่ำกว่าห้าสิบว่ะ
<laughs> ดีครับ
น้องทีโดเนทมาหนึ่งร้อยบาท
อุ้ยร้อยหนึ่งนะอันนี้ ร้อยหนึ่งนะ
เบื่อพวกโดสิบถึงยี่สิบว่ะ
โอ้โห อันนี้ขนาดยังไม่เล่นเกมเลยนะครับผม รวยแล้วครับวันนี้อุ้ย
ไม่ชอบคนโดหนึ่งร้อยวะ
โอ้โหมีขิงมีร้อยห้าสิบ
ยอมก็ได้
อ้าวยอมง่ายจังเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งยอมดิเฮ้ย
โอ แอล อี โอ เอ็น โดเนทมาห้าสิบบาท พอพอเราจนเขารวย